เมนูวันนี้ก็จะคั่วไข่น้ำนะเจ้า อาหารเหนือนะเจ้า แต่ทุกภาคก็เยียะได้เจ้า นี่เครื่องปรุงเจ้า มีน้ำมันหอยสัก 2 จ๊อนเจ้า ช้อตจากภูเขาเนี่ยเจ้า จ๊อนเดียวเจ้า แล้วก็พริกสดหั่นเฉียงๆ เนี่ย บางๆ ผักป้อมต้นหอม หอมแดง หอมเตียมเจ้า กระเทียมเดี๋ยวไว้ทอดเจ้า เอาโรยหน้าเนาะ รสดีเจ้า เนี่ย ทอดเรียบร้อยแล้วเจ้า เตรียมเอาไว้โรยตังหน้านะเจ้า เนี่ย ก็ผสมไอ้ตอกไข่ลงไปแปดฟองนะเจ้า แปดแก่นเนาะ แล้วก็เอาหอมแดงเข้าไป พริก ใส่พริกก่อน พริกแล้วก็หอมแดง แล้วก็รสดีเจ้า รสดีก็ใส่สักจ๊อนนะ เกิ่งจ๊อนเนี่ยเจ้า ใส่รสดี ใส่ผักป้อมต้นหอม คนเข้าไปเจ้า คนโคเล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 เข้าไปก่อน คนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็ใส่ช้อตลงไปเจ้า ช้อตนี่จ๊อนเดียวนะเจ้า มันจะเก็มเนาะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเจ้า มันเป๋นคั่วไข่น้ำเนาะ เฮาก็ต้องใส่น้ำลงไป น้ำก็ใส่ประมาณสัก 4 จ๊อนแก๋งเนี่ยเจ้า เนี่ยนะ ตั้งกระทะไปเจ้า เตรียมคั่วนะเจ้า ก็ใส่น้ำสักหน้อยนะเจ้า ตี้ในกระทะนะ แต่บ่ใจ้ใส่น้ำมันนะ มันเป๋นคั่วไข่น้ำเนาะ เนี่ย เตรียมคนเข้าไปเจ้า ขูด ขูด ขูดกระทะเจ้า เวลาคนนะ ขูด ขูดเจียเจ้า บ่หื้อมันติดเจ้า บ่หื้อมันไหม้ ขูดไปเรื่อยๆ เจ้า ก็คั่วไป คั่วไป ไปเรื่อยๆ บ่กำหนดว่ากี่นาทีดอกเจ้า คั่วจ๋นสุกเลยเจ้า อันมันจะกลิ่นคาวเนาะ เนี่ย เขาฮ้องคั่วไข่น้ำเจ้า มันจะหอมเหมือนเฮาอบอะเจ้า นี่เรียบร้อยสุกแล้วเจ้า เตรียมเสิร์ฟเจ้า ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟนะเจ้า เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆ อาหารง่ายๆ เจ้า แต่ลำนะเจ้า อาหารง่ายๆ แต่ลำ ลองเยียะผ่อนะเจ้าเนี่ย แคปตี้เครื่องปรุงหั้นเจ้า ว่าใส่หยังพ่องอะเจ้าเนี่ย โปย โรย โรยหอมเจียวไปตังหน้านี่เจ้า โรยเข้าไป ใส่ มันจะหอมเจ้า ก็ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งตวยนะเจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณเจ้าตี้มารับชมนะเจ้า เนี่ย กิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนี่ยเจ้า เนี่ย น่ากิ๋น น่ากิ๋นเลยเจ้า มาเด้อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า